นี่ก็จะออก อ้ายพัน สายล่าก็จะออกแล้วนะครับ ทีนี้เตรียมอุปกรณ์ละ สามแง่ง จะไปเซาะหากบ
เอากบ
ดราม่านะครับ 18 บวก ใผฮับบ่ได้จะไปผ่อ
ไปก่อนเคอร์ฟิว
โอเคครับ ยังบ่ถึงเคอร์ฟิวเตื้อเด้อตอนนี้นะ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับผม มาถึงอันบริเวณตี้เฮาจะมาเซาะหากบหาเขียดละ
บรรยากาศกลางทุ่ง ฝนบ่ตกนะนี่นะ พอขี้ดินแห้งแต่แข็ง
ผ่อขี้ดินเนาะ
เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ว่ามันจะมีก่อ ว่ามันจะมีกบมีเขียดก่อเนาะ
วันนี้ก็เป็นตากล้องสมัครเล่นนะครับ มาตวยอ้ายพัน สายล่า
นี่นะครับ ถ้าจะเห็นว่าฮ่องนี่บ่มีน้ำเนาะ เนี่ย ลองดูครับ อันเนี้ยบ่มีน้ำเนาะ เป็นหน้าแล้งเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูกัน แต่เขียดนี่มีปลาเลิศนะครับ อันนี้คือ นี่ก็เขียดเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เขียด เนี่ย
ไก๋ไปน้อยเนาะ เนี่ย ไก๋บ่หันน้อยนึ่ง
เนี่ย เขียด เอาดีกว่า วันนี้เราตั้งใจมาเอากบ เดี๋ยวเราไปล่ากบกันดีกว่าเนาะ ครับผม
หมาเห่าขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวนี้เจอหมาแล้วนะครับ
เจอหมา เจอกบ
เจอตึงหมา เจอตึงกบนะครับ ตอนนี้นะ กำลังจะแตงละ บ่ฮู้จะได้ก่อ ตอนนี้แยงละ แยงละ อ้ายพัน สายล่ากำลังนี่อยู่ จะลงได้ก่อ ลุ้นครับ ลุ้น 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 เอ้ย เอ้ย จึ๊บ โอ้ย น้อยเดียว เดี๋ยวไปผ่อนะครับ ไปตรงไหน เออ ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผ่อกันว่าเป้าหมายอ่ะ เป็นจะได โอ้โห แอบ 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 แอบเลย โอเค แจ่ม ตึงกบตึงหมา ดังขนาดนัก หิมบ้านคนนะครับนี่เนาะ นะ ดูครับ ดู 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 ได้มาแล้วครับ ตอนนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้ปะแหมแล้วนะครับผม ตี้หมาย กำลังส่องกันอยู่ อ้ายพันแยงแล้วครับ แยงละ แยงละ ตอนนี้แยงละ ตี้ส่องนี่นะครับ บัดแตงนะครับ จับเอา เอ็นดูกบ จับเอานะครับ ตอนนี้ <laughs> เอ็นดูกบ บ่ต้องแตง เฮาเล่นจับเอา โอเคนะครับ ได้ตัวหนึ่ง มา
ตัวที่สอง เดี๋ยวตามล่า
ตัวต่อไป ตัวต่อไป
โอเค โอเค ครับผม
มา ใส่ข้องครับ เดี๋ยวนี้ก็คืออุปกรณ์
โอ้ นี่มีเขียดแห้งอยู่นี่
<laughs>
นี่นะครับเนาะ
ครับผม
เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งเนาะ นี่
ได้ละ
สองตัวนะ โอเค
ครับ ตอนต่อไป
อ่ะ ติดตามต่อไป
ตอนนี้เขาก็ดูนะครับว่าวิธีการล่านะครับ การดูกบเนาะ อาจจะมืดไปหน่อย ตอนนี้ก็คือ อุปกรณ์เขายังบ่เพียบพร้อมเตี้ย
ขับรถ บ่ต้องเตียว ขับรถอย่างเดียว
มันอาจจะเห็นแค่อันเหมือนผีโพง มองแมงมองแมงไปหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวตังหน้า
ต่อไปเรื่อยๆ
ตังหน้านี่เป็นบ้านคนแล้ว เดี๋ยวเขาบอกไปเอารบกวนเป็นลับนะครับเนาะ